จากเรื่องราวประเด็นร้อนในพื้นที่ของอุบลเราไปต่อประเด็นร้อนนะครับซึ่งถ้าเผื่อใครที่เล่น Facebook ครับจะเจอปัญหานี้มาเป็นระยะระยะไป นั่นคือการที่เราโดนแฮ็ก Facebook ครับแล้วก็ เอาชื่อเรา ไปหากินครับ ไปยืมเงินเพื่อนครับ แล้วบางคนนี้ครับพอเห็นชื่ออ้าวอย่างเช่นแฮ็กผมได้พอเห็นชื่อผมไปยืมเงินบอกว่าเดือดร้อนเรื่องเงินด่วน ขอยืมเงินหน่อยนะครับความที่รู้จักคุ้นเคยกันก็ถามไถ่ให้ขอหมายเลขบัญชีโอนเงินให้ครับ นี่ฮะโดยที่ไม่รู้ว่าบางคนรู้ตัวก็รีบนะครับแจ้งไปทางด้าน ไลน์หรือว่าไปทางด้านข้อความนะครับบอกว่าตัวเองโดนแฮ็กนะครับอย่าให้ยืมเงินอย่างเด็ดขาดครับ ตอนนี้ปรากฏว่าเจอแล้วครับผมที่อีสานบ้านเฮาครับจังหวัดบุรีรัมย์ครับเราไปดูกันนะฮะเป็นการเตือนสติด้วยคนที่เล่น Facebook ครับ จากทางด้านเมเนเจอร์ออนไลน์บอกว่าเชื่อว่าทำเป็นแก๊งครับครูบุรีรัมย์โร่แจ้งความจับมิจฉาชีพแฮ็ก Facebook แชทยืมเงินเพื่อนนับร้อยคนเหยื่อสูญเงินอื้อครับเป็นหลักหมื่นเลยครับผม นะฮะ เมื่อวานนี้นางสมศรีพิสุทธิ์ไกรอภัยวงศ์ครับโอ้ยสื่อกันยาวนามสกุลกันยาวพี่น้องสมศรีพิสุทธิ์ นึกว่าเสรีพิสุทธิ์โอแมนได้สมศรีพิสุทธิ์ นามสกุลไกรอภัยวงศ์อายุ 59 ปีครับเป็นข้าราชการครูโรงเรียนแห่งหนึ่งที่อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ได้มีการนำเอกสารหลักฐานข้อความที่ถูกมิจฉาชีพแฮ็ก Facebook แชทยืมเงินครูที่รู้จักกันในเฟซครับ แล้วก็สลิปการหลอกยืมเงินครับ และก็บันทึกแจ้งความออกมาแฉพฤติกรรมของแก๊งมิจฉาชีพที่เข้ามาแฮ็ก Facebook ส่งข้อความไปหลอกยืมเงินเพื่อนใน Facebook นี่นับร้อยคนครับ นับร้อยคน ทั้งนี้ภายในวันที่ 9 มีนาคม 2564 ที่ผ่านมาครับวันเดียวครับมีคนหลงเชื่อตกเป็นเหยื่อโอนเงินให้ 3 รายแน่ถ้าเผื่อเกิดใคร เห็นชื่อผมไปยืมเงินไม่ต้องโอนเลยนะครับผมเพราะว่าผมนี่ ไม่มีอยู่แล้วนะฮะถ้าเผื่อจะยืมก็ยืมสหกรณ์ออมทรัพย์ครับไม่งั้นก็ยืมสถาบันการเงินครับเราจะไม่มีการยืมเงินนอกระบบและก็โดยเฉพาะเพื่อนฝูงนี่เราไม่ไปรบกวนอย่างเด็ดขาดครับผมนะฮะเป็นอย่างนี้นะ ลำพังเงินสดในมือก็ยังใช้หมดครับเบ้ย <laughs> ขี่คุยอีกต่างหากว่าสัน <laughs> นี่โอนเงินให้ถึง3รายคือเพื่อนสนิทที่อำเภอนางรองครับโดนหลอกไป2ครั้งแน่เพื่อนสนิทนี่โดนหลอกได้เขารู้ได้ไงว่าเป็นเพื่อนสนิทโดนหลอกไปตั้ง2ครั้งครับ ครั้งแรกนี่ 14,900 โอ้คือมีเงินให้ยืมได้เลยเหรอนะครับ 14,900 ครั้งที่2อีก 10,000 บาทครับ แล้วก็คนรู้จักในหมู่บ้านอีก 18,700 บาทครับแม้แต่ผู้ใหญ่บ้านก็ยังโดนครับผู้ใหญ่บ้านยังโดนหลอกครับ 18,000 บาทรวมแล้วนะ 60,000 กว่าบาทครับ ทั้ง3รายนี้ถูกหลอกในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันก็คือเวลาช่วง 15:30 น.ถึงเวลา 42 นาทีโอ้เป็นช่วง ออฟฟิศอาวของคนแฮกครับ เป็นช่วงที่ตนเองกำลังสอนหนังสืออยู่ครับมารู้ตัวตอนที่ผู้ในการโรงเรียนแห่งหนึ่งที่เป็นเพื่อนกันใน Facebook โทรศัพท์มาบอกว่าเฟซมีปัญหาหรือเปล่าเพราะมีข้อความส่งข้อความไปยืมเงินเพื่อนในเฟซพร้อมๆกันหลายคน ตัวเองสอนหนังสืออยู่ครับว้ายว่าซั่นตนเองก็ตกใจเป็นอย่างมากครับพยายามที่จะเข้า Facebook ของตัวเองเพื่อส่งไปบอกเพื่อนแล้วก็คนรู้จักในเฟซว่าอย่าไปหลงเชื่อตนไม่ได้ส่งข้อความไปยืมเงินใครลำพังเงินสดในมือก็ยังยืมไม่หมดสหกรณ์ที่ยืมมาก็ยังใช้หนี้ไม่หมดเหมือนกันครับแต่ปรากฏว่าถูกบล็อกครับไม่สามารถเข้าเฟซได้ครับ จึงใช้วิธีการโทรศัพท์บอกเพื่อนที่รู้จักให้ช่วยแจ้งเพื่อนในเฟซ ให้เพื่อนอื่นคนอื่นๆนี้รับทราบด้วยครับ พอหลังทราบเรื่องทั้งตนเองและก็คนที่ตกเป็นเหยื่อครับโอนเงินให้แก่มิจฉาชีพที่เข้าไปแฮ็กใน Facebook ก็นำหลักฐานเข้ามาแจ้งความต่อตำรวจทั้งสถานีตำรวจภูธรนะครับ Stone Metal Fly โอ้ Stone Metal Fly ครับหินเหล็กไฟครับ บ่เป็นวงดนตรีได้บ่แม่นของ ไม่ใช่ว่าโป่งหินเหล็กไฟเนี่ยนี่คือสภ.ก็คือสถานีตำรวจภูธรหินเหล็กไฟครับ Stone Metal Fly และก็สภ.นางรองครับก็คือสถานีตำรวจภูธรนางรอง เพื่อให้เจ้าที่นะครับเร่งติดตามตัวบุคคลที่เข้ามาแฮ็กเฟซครับหลอกยืมเงินทำให้ได้รับความเสียหายให้ดำเนินคดีนะครับแล้วก็นำเงินมาชดใช้ผู้เสียหายคืนด้วยครับนะ มีหรือเขาจะกลับมาชดใช้ฮะ นะฮะนะ คุณครูสมศรีพิสุทธิ์ห่วยก็ซื้อยาวเถอะเนาะเราเป็นยังเนาะกับเสรีพิสุทธิ์เนาะ บอกอีกว่าจากข้อมูลตรวจสอบของเจ้าที่ตำรวจเบื้องต้นทราบว่าบัญชีปลายทางที่ถูกหลอกให้โอนเงินนี่ครับเป็นบัญชีของผู้หญิงคนหนึ่งครับ มีอาชีพขายของออนไลน์อยู่ที่จังหวัดกระบี่ครับ กำลังอยู่ระหว่างการดำเนินการของเจ้าที่ตำรวจ จากกรณีที่เกิดขึ้นทำให้ตัวนี้ได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากเพราะว่าขาดความเชื่อถือเพราะว่าขาดความเชื่อถือว่าตนเป็นครูครับแต่ยืนยันว่าที่ผ่านมาตนไม่เคยไปยืมเงินใครเพราะไม่ได้มีความเดือดร้อนแต่ประการใด ถ้าเผื่อเดือดร้อนก็คือเงินสดในมือใช้หมดเท่านั้นเองครับนะฮะความเดือดร้อนที่มีอยู่คือ มีเงินอยู่ใช้หมดเท่านั้นเองอาจจะไปยืมเงินเพื่อนนี่ไม่มีครับ the impossible เหมือนกันครับผม จึงอยากฝากเตือนคนอื่นๆที่ใช้ Facebook หรือว่าสื่อโซเชียลต่างๆนะครับให้มีความระมัดระวังด้วยคุณนพรนี่อย่าทำหองไปนะเดี๋ยวโดนบ้างจะรู้สึกนะครับเพราะว่าทุกวันนี้มิจฉาชีพมีหลายรูปแบบนะครับ และก็หากเป็นไปได้อยากจะให้มีกระทรวงหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยตรงก็กระทรวงดีไงฮะที่เกี่ยวข้องและก็พรบคอมพิวเตอร์ครับ หากเวลาเกิดปัญหาถูกแฮ็ก Facebook หรือว่า LINE ครับจะได้ง่ายในการตรวจสอบเส้นทางว่าใครเป็นใครครับคนแฮ็กและก็บุคคลที่เกี่ยวข้องบ้างครับจะได้มีการติดตามเอาความผิดทั้งหมดและก็เชื่อว่าคงไม่ได้ทำเพียงแค่คนคนเดียวต้องทำเป็นขบวนการอย่างแน่นอนนอนแน่ครับนี่และก็มีข้อความนะครับเขาก็เขียนเอาไว้บอกว่ามีข้อความใน Facebook นะฮะนี่ดูฮะ ใน Facebook มีแอปโอนเงินธนาคารบอกคะมีค่ะ แจ็คขอรับค่ะคู่แจ็คถูก แจ็ค ถูกกว่าหนู พอมีในบัญชีถึง 18,700 บาทบอจ้าจะฝากโอนค่าของจ้าเดี๋ยวก็บ่เกิน2ชั่วโมง นะฮะไปตู้โอนให้สะดวกบ่คะนะครับนี่ข้อความนะครับท่านนู้นก็ตอบมาว่าหนูเช็คก่อนนะคะ2ชั่วโมงเองได้ค่ะขอเลขบัญชีค่ะ ให้เลขบัญชีมานะครับ กรุงไทย9692 9690195638แต่ว่าชื่อเจ้าของบัญชีศิริรัตน์ขุนทองสังเกตนะฮะคนยืมนี้คือชื่อหนึ่งครับแต่ว่าโอนไปอีกบัญชีหนึ่งครับ เมื่อสักครู่นี้ผมดูชื่ออะไรนะฮะที่ว่าพิสุทธิ์นี่ครับที่ว่าเป็นลูกครูสมศรีพิสุทธิ์ครับ คนยืมนี่คือครูสมศรีพิสุทธิ์แต่ปรากฏว่าให้ไปโอนที่เข้าบัญชีของศิริรัตน์ขุนทองครับ เดี๋ยวไม่เกิน2ชั่วโมงครูโอนคืน 19,000 บาทถ้วนนะ คนนี้ก็ตั้งข้อสังเกตนะครับ ซื้อไผ่คันนี่ว่าท่านนะครับนะฮะถามนะซื้อไผ่คันนี่ ครูโอนค่าเต็นท์ให้ผอ.ครูต้องไปทำนะนี่มีการออกตัวว่าไอ้ที่ชื่อนั้นเพราะว่าโอนเข้าบัญชีนี้คือ คล้ายๆว่า จ่ายค่าเต็นท์ให้แก่ผอ.ก็เลยต้องโอนเข้าชื่อบัญชีนี้ไม่ได้โอนเข้าบัญชีของครูนะครับนี่หลอกต่ออีกทีนี้ครับนี่ฮะ นี่ก็ระมัดระวังนะครับเรื่องราวของโลกโซเชียลมีเดียนะครับโอ้เดี๋ยวนี้อันตรายมากครับมีหลากหลายรูปแบบของการทำมาหากินนะครับต้องระมัดระวังนะครับ อย่างวันก่อนนี้ก็มีคนหนึ่งนะฮะ มาเป็น ขอมาเป็นเพื่อนผมนะฮะ ผมเองก็ปกติแล้วผมจะมีการตรวจสอบ บัญชีก่อนนะฮะว่าคนนี้คือใครครับแต่บังเอิญว่าวันนั้นผมไม่รู้เป็นไงนะฮะเขาชื่อจอห์นแฮร์รี่ครับนะฮะจอห์นแฮร์รี่ แล้วก็เข้ามา add มาเป็นเพื่อนผมผมก็เห็นลักษณะเขามีคล้ายๆเป็นสื่อมวลชนนะครับแล้วก็ไม่ได้คิดว่าเป็น คนต่างชาติด้วยเพราะว่าหน้าตานี่คล้ายๆคนไทยเรานะฮะก็เลยรับเอาไว้พอรับเอาไว้ทีนี้เขาก็ ไปทักกับเพื่อนอีกคนหนึ่งทีนี้ครับ นะครับเหมือนกับว่าไปทักทายกับอีกคนคนหนึ่งทางนู้นก็สงสัยว่าคือตอนแรกเขาก็รับเป็นเพื่อนเหมือนกันเห็นว่าเป็นเพื่อนกับผมนะครับ แต่ว่าตอนหลังนี้เขาเลยมีการบล็อกครับผมคือไม่รับเป็นเพื่อนครับก็เลยโทรมาแจ้งผมว่ารู้จักคนนี้ไหมผมว่าอ๋อเขาเพิ่ง ขอ add เป็นเพื่อนผมนะครับแล้วก็ add เข้ามาทักทายผมว่า hello นะครับแต่ว่าผมไม่ตอบกลับ พอรู้ว่าเป็นคนต่างชาติผมก็ไม่ตอบกลับนะครับ แล้วก็ไปทักอีกคนหนึ่งครับเดี๋ยวนี้คนต่างชาตินี่ฮะโอ้ไม่รู้เป็นยังไงฮะ มาสมัครเป็นเพื่อนนี่ทุกวันเลยนะครับทั้งผู้หญิงผู้ชายครับมาจากกองทัพต่างๆนี่โอ้โหครับหน้าตาดีๆด้วยนะครับนะฮะแต่ละคนแต่ละคนนี่ครับและบางคนก็เข้ามาทักทายอยากรู้จักเป็นเพื่อนพี่ดูดีจังเลยค่ะทัก คุยกับหนูหน่อยนะคะตามไลน์นี้นะครับเป็นการส่วนตัวแน่มีอย่างนี้ด้วยครับโลกสมัยนี้ครับ เห็นเราเป็นดอกไม้เป็นผู้ชายดอกไม้ริมทางหรือไงนะฮะมาหลอกล่อนะฮะนี่มาหลอกล่อ นึกว่าเราจะตกเป็นเหยื่อนะฮะไม่ฮะเราเองก็ต้องระมัดระวังยุคนี้ครับนะฮะ แต่ว่าถ้าเผื่อเกิดว่าผมบอกว่าจะซื้อบ้านนะครับอันนี้ขอให้เชื่อผมทีนี้ครับนะฮะขอให้เชื่อเพราะว่าผมมั่นใจในคุณภาพของบ้านจริงๆครับไปที่ทางด้านเจริญทรัพย์โมเดิร์น2และก็โมเดิร์น3นะครับ ก่อนหน้านี้เจริญทรัพย์เขามีการก่อสร้างเจริญทรัพย์โมเดิร์น1อยู่หน้าวัดบ้านตำแยนะครับซอยชยางกูล44-2ครับเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องรับแขก1ห้องรับประทานอาหารด้านหลังมีห้องซักล้างด้านหน้าสามารถจอดรถได้ถึง2คันครับทั้งหมด125หลังครับ ตอนนี้ก็มีคนจับจองไปแล้ว 80-90% คุณเกตเองก็เลยมาต่อยอดโครงการ2อยู่ที่ซอยรุ่งโรจน์ทางเข้าตรงข้ามกับวัดดำพระทางไปจังหวัดอำนาจเจริญครับแล้วก็โครงการ3อยู่ที่บ้านจันทร์ทางไปจังหวัดศรีสะเกษนะครับ โดยทั้ง2โครงการนี้นะครับเป็นการต่อยอดหลังคานะครับสืบเนื่องจากว่าคุณลูกค้าส่วนใหญ่ต้องการหลังคาทรงปัญญาแต่ว่าตัวบ้านนี้เป็นสไตล์โมเดิร์นนะครับแต่ว่าหลังคาเป็นทรงปัญญาสีเทาเข้มครับเขาก็เลยเปลี่ยนแปลนใหม่ทีนี้ครับแต่ว่าที่เหลือนี่ยังคงเหมือนเดิมนะครับ และก็เป็นการก่อสร้างโดยวัสดุคุณภาพอย่างแท้จริงนะครับโดย วงกบประตูนี้ใช้ไม้แขวนครับนะฮะและก็มีการตอกเสาเข็มทุกหลังนี่ขนาดว่าเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะครับยังมีการตอกเสาเข็มทุกหลังครับ ระบบของการกำจัดปลวกแบบท่อใต้อาคารรับประกัน3ปีมีระบบสายไฟฟ้าร้อยท่อทั้งหลังครับพื้นบ้านใช้แกรนิโต้ติดตั้งถังบำบัดใช้เหล็กบรสตราช้างสุขภัณฑ์คอตโต้ตราช้างครับแล้วก็ ทั้ง2โครงการทั้งโมเดิร์น2ซอยรุ่งโรจน์และก็โมเดิร์น3ที่บ้านจันทร์นะครับมาพร้อมทั้งสนามเด็กเล่นสปอร์ตคลับศูนย์สุขภาพซื้อวันนี้จองวันนี้แถมฟรี8รายการนะครับมุ้งลวดพัดลมดูดอากาศห้องน้ำชุดซิงค์ครัวปั๊มน้ำอัตโนมัติถังเก็บน้ำแกรนิตเครื่องทำน้ำอุ่นและก็ติดตั้งไฟประปาไฟฟ้าพร้อมสรรพครับถ้าเผื่อท่านสนใจนะครับติดต่อหาคุณสุนันท์ 0856321118 045314469 และตอนนี้คุณเกตก็ยังมีอีกบริการหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าเขามีช่างทาสีประจำโครงการครับและถ้าเผื่อท่านใดครับต้องการที่จะทาสีบ้านทางด้านคุณเกตบอกว่ารับอาสานะครับนะรับจ้างอาสาเลยครับผมช่วยทาสีบ้านให้ด้วยมืออาชีพจากทีมงานของเจริญทรัพย์ครับ หลังจากที่มีบ้านแล้วอยากจะมีรถทีนี้ครับก็ไปทางด้านอีซูซุตามปากภาคอีสานวารินชำราบเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกครับเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ 1.9 DDI และก็ 3.0 DDI Blue Power แรงจัดและก็ประหยัดน้ำมันนะครับ ซึ่งก็มีทั้งกระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะ4ประตูกระบะยกสูงและก็ออฟโรดอย่างเช่น V-Cross และตอนนี้นะครับ Isuzu ตังปากเขามีการเพิ่มเติมเต็มครับ นั่นคือ All New Mu X ตัวใหม่ครับ มิติกว้างสูงยาวกว่าเดิม จากรุ่นเดิมแล้วก็กว่าคู่แข่งด้วย แล้วออปชั่นที่มากกว่าครับ มีทั้งเครื่องยนต์ 1.9 DDI และก็เครื่องยนต์ 3.0 DDI Blue Power นะครับ ทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีด เกียร์ออโต้ 6 สปีดครับ ให้คุณเลือกทั้งหมด 6 เฉดสีด้วยกัน ท่านสามารถที่จะเข้าไปเลือกซื้อเลือกขับ เลือกทดสอบได้ และตอนนี้เป็นแชมป์ยอดจำหน่ายรถ MPV เบอร์ 1 ของประเทศไทยตอนนี้ครับ แซงคู่แข่งไปเรียบร้อยครับ All New Mu X ตัวใหม่ครับ สามารถที่จะเข้าไปเลือกซื้อเลือกขับ เลือกทดสอบได้ ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีครับ ขับแล้วนุ่มนวลมากทีเดียวนะครับ ผมเองไปทดสอบขับมาแล้วก็พึงพอใจมากทีเดียวนะครับ ขับแล้วโอ้โห ภายนอกนี่ฮารุฮารานะฮะภายนอกนี่ดูสง่างาม ภายในนี่ดูแล้วฮารุฮาราครับ ไปเลยนะครับอีซูซุตังปักทั้ง 4 สา